สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็มีบอนสีมาแบ่งปันอีกแล้ว เหมือนเดิม 12 ต้น <laughs> มีไม่เยอะอะเนาะ <laughs> คัดมาได้ 12 ต้น มาดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ทักมานะครับเนาะ ถามสารทุกข์สุขดิบของเบิดชัย เพราะว่าตอนนี้ที่เชียงรายข่าวน้ำท่วมแบบท่วมหนักมากนะครับ แต่ที่อำเภอของเบิดชัยอยู่นะครับ เบิดชัยอยู่อำเภอเชียงของนะครับทุกท่าน เชียงของก็ยังไม่ท่วมนะครับ แต่ตอนนี้น้ำโขงก็หนุนขึ้นมาสูงแล้วนะครับ บ้านเรือนที่อยู่ข้างน้ำโขงก็รู้สึกว่าจะขนของขึ้นที่สูงกันหมดแล้วนะครับ สำหรับเบิดชัยก็ไม่ได้อยู่ติดน้ำโขงเนาะ ก็อยู่แบบออกมาหน่อยไกลหน่อยนะครับ ยังไม่ท่วม ที่ท่วมก็มีอำเภอเวียงแก่นนะครับ แล้วก็อำเภอเทิงนะครับ อำเภอรอบข้างนะครับ อำเภอรอบข้างของเบิดชัยนะครับ อำเภอเทิง เวียงแก่น อำเภอขุนตาล ก็อยู่ข้างๆ กันนะครับ ส่วนของผมก็อยู่ที่สูง <laughs> คนบนดอย <laughs> คนบนดอยก็เลยยังไม่ท่วมนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ทักมา โอ้โห เยอะมากเลย ทักมาถามเบิดชัยเป็นยังไง น้ำท่วมไหมนะครับ ยังไม่ท่วมนะครับ ยังอยู่ดี อยู่สบายดี ใครที่จะช่วยเหลือเบิดชัยก็เอฟบอนสีนะครับ เผื่อจะได้เอาเงินไปซื้อเรือ <laughs> เอาเงินไปซื้อเรือมาเตรียมไว้นะครับ ล้อเล่น ล้อเล่นเนาะ ที่นี่ก็จัดการบริหารน้ำได้ดีอยู่นะครับ ยังไม่ท่วมนะครับ มาครับ แล้วเราก็มาว่ากันด้วยเรื่องการแบ่งปันบอนสีเนาะ วันนี้มี 12 ต้นเหมือนเดิม แจ้งค่าส่งก่อนทุกท่าน ค่าส่งก็เหมือนเดิมนะครับ แบบโอนเหมาเหมา 50 บาท แบบเก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมา 60 บาท ส่งไปรษณีย์ไทย EMS ส่วนท่านไหนอยากให้ส่งขนส่งไหนก็แจ้งได้นะครับ ก็ส่งได้ทุกขนส่งแหละ ทั้งเคอรี่ ทั้งแฟลช แล้วก็ช้อปปี้เนาะ แต่ช้อปปี้ไม่เคยได้ส่ง <laughs> แต่ส่วนมากต้นไม้นี่จะส่งไปรษณีย์ไทย มา เรามาดูต้นแรกกันเลย นี่ครับ ถามหามาเยอะมาก บับเบิลบี อันนี้เป็นบับเบิลบี น่าจะบับเบิลบีออกแผลงๆ นะครับ เพราะว่าเม็ดเยอะมาก ดูทุกท่าน กระถางนี้แบ่งปันให้ในราคา 250 นะครับ 250 สำหรับบับเบิลบีเนาะทุกท่าน วันนั้นเป็นวันฝนตกจัดโปรแค่ต้นเดียว <laughs> ก็ขาย 250 เหมือนเดิม เพราะว่าบับเบิลบีต้นนี้น่าจะแผลง เพราะดูเม็ดสีแบบเม็ดขาวมาแล้วนะ น่าจะสวย แผลงออกไปทางทองคำขาวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ต้องเอาไปเลี้ยงดูนะครับ ดูเม็ดเข้าแบบกระจายสวยมาก บับเบิลบีกระถางที่ 1 ก็ 250 บาทนะครับ ฟอร์มสวยต้นนี้มี 3 ใบแล้ว 250 เนาะ บับเบิลบี ต่อไป นี่ครับ บอนสี กิตติมาศเจนจิราทุกท่านดู ความเขียวด่างเขียวของเขาต้นนี้สวยเนาะ กิตติมาศเจนจิราต้นนี้เอาไปในราคา100 บาทนะครับสำหรับกิตติมาศเจนจิรา100 บาททุกท่านแล้วดู โอ้โหไอ้เขียวเนี่ยเขียวกระจายเลยนะครับเนาะสวยงามโตมานี่มีชมพูเข้าด้วยนะชมพูเข้านะครับกิตติมาศเจนจิราสวยเห็นเขาขายกันก็ราคาก็ยังพุ่งอยู่นะครับสำหรับบอนสีช่วงนี้เนาะ นี่ครับกิตติมาศเจนจิรา100 บาทนะครับ ต่อไปชายชนบ้าง ชายชนมี2กระถางนะ ชายชนฟอร์มเตี้ยทุกท่าน มีอยู่2กระถาง นี่ท่านไหนที่อยากได้ชายชนฟอร์มเตี้ยๆนะครับ แบ่งให้ในกระถางละ50 บาทนะครับนี่กระถางที่1ชายชน นี่ดูเป็นไม้แยกหน่อนะทุกท่านชายชนอันนี้คือแยกหน่อไว้นะครับนี่ กระถางที่1นะครับ50 บาทชายชนมีคนถามหามาเยอะชายชนวันนี้มีแบ่งมาแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีก็เอาไปได้เลยนะครับดูความแดง <laughs> แดงแปรดเลยนะครับนี่ชายชน50 บาทกระถางที่1ต่อไปชายชนกระถางที่2นี่ฟอร์มสวยชายชนเตี้ยชายชนฟอร์มเตี้ย ชายชนมี2ประเภทนะครับชายชนจากอินโดก็จะสูงหน่อยแต่นี้ชายชนไทย <laughs> พันธุ์ไทยพ่อก็ไทยแม่ก็ไทย จะให้เปลี่ยนใจได้ไงจ๊ะ <laughs> ชายชนพันธุ์ไทยนะครับนี่เตี้ยๆนะครับเนาะแดงสวยๆเลย50 บาท ทุกท่านผมแบ่งชายชนให้50 บาทมีอยู่2กระถางนะจ๊ะชายชนนี่2กระถาง ต่อไปเป็นศิลาหุ้มทองแผลงนะครับดูความกระจายของเขา นี่ศิลาหุ้มทองแผลงกระถางนี้แบ่งที่100 บาทนะครับ100 บาทสำหรับศิลาหุ้มทองใครที่ชอบศิลาหุ้มทองแบบเปลือะ เปลือะแผงๆอ่ะนี่เลยต้นนี้เลยศิลาหุ้มทองด่างนะครับเนาะด่างสวยด้วย100 บาทนะครับแผง ศิลาหุ้มทองเก็บได้เก็บนะเพราะว่าหน้าแบบนี้มันทำออกมามันไม่ค่อยมีนะครับกว่าจะได้หน้าแบบเนี้ยต้องลุ้นอีกทีนึงแต่อันนี้ดูหน้าสวยเลย100 บาทครับศิลาหุ้มทองแผลง ต่อไปครับผม ตรุษจีน นี่ตรุษจีนมาแล้ว <laughs> ตรุษจีนแบ่งให้ในราคา200 บาทนะครับสำหรับตรุษจีนนะครับนี่บอนสีของสวนเบิดชัยเองเนาะ ก็ยื่นจดชื่อไปแล้วล่ะก็ยังไม่ได้จดนะครับ <laughs> ต้องรอคิวเนาะนานแล้วแต่เอาชื่อลอยๆไปก่อนตรุษจีนโตมาสวยมากสวยงามมากนะครับเดี๋ยวถ้ามีรูปต้นแม่เดี๋ยวจะหาให้ดูนะแต่ถ้าหาไม่เจอในโทรศัพท์ก็แล้วไป <laughs> ตรุษจีน200 บาทครับตรุษจีนตรุษจีนลูกไม้สวยๆ ตรุษจีนนะครับ ต่อไปนี่ทุกท่าน บอนสีเงาจันทร์นี่ไงเงาจันทร์นะครับเนาะเงาจันทร์มีมา2กระถางนะครับบอนแรอีกต้นหนึ่งเงาจันทร์ แบ่งให้ในกระถางละ250นะครับสำหรับเงาจันทร์นะครับทุกท่านเป็นบอน แบบทรงคล้ายๆซันเซ็ตอะเนาะแต่มันจะป้ายเหลืองๆนะครับป้ายเหลืองๆ250 บาทเงาจันทร์นี่ ไม่ต้องห่วงทุกท่านขนาดน้ำเน่ายังมองเห็นเงาจันทร์นี่ <laughs> เฉิดฉายสำหรับเงาจันทร์กระถางที่1นะเงาจันทร์ต่อไปเงาจันทร์กระถางที่2ดูครับต้นโตผ่าชิ้นใหญ่250นะทุกท่านเงาจันทร์โตมาสวยมากดำดำเหลืองเหลืองเหลืองดำแดงอ่ะ ตรงแดงแดงนี่จะออกดำดำนะครับเนาะดำเขียวเหลืองอะไรสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้ละต้นแม่ผมล้มไปแล้วนะครับแต่ ราคาตอนนี้ก็ยังสูงอยู่สำหรับเงาจันทร์เนาะแบ่งให้250แล้วกันมีอยู่2กระถางนะครับเงาจันทร์นี่สวยๆเลยป้ายสวยๆเลยนะครับเนี่ย เหลืองแบบเหลืองสวยๆเลย250นะครับเงาจันทร์ต่อไปบอนสีของสวนเบิดชัยอีกต้นหนึ่งอันนี้ชื่อว่าไก่บ้านทุกท่านนี่ไก่บ้านด่างสวยแล้วเอาไป50 บาทนะครับสำหรับไก่บ้าน นี่ครับทุกท่านเลี้ยงโตมานี่เป็นสีดำนะครับแล้วก็มีเม็ดแดงๆเข้าเม็ดแดงลึกๆนะครับแล้วก็ด่างแดงนะครับเนี่ย อะไรนะไก่บ้านไก่บ้าน เอาไปในราคา50 บาทพอสำหรับไก่บ้านนะครับ นี่สวยๆเลย ต่อไปครับผมเนตรนารี เนตรนารีมาแล้วแต่ด่างน้อยไปนิดนะ เนตรนารีกระถางนี้เอาไป80 บาทแล้วกันนะครับแต่ด่างแล้วล่ะดูนี่ครับความด่างความกระจายเริ่มมาแล้วล่ะขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูเนตรนารีสวยงามมากนี่ครับเอาไปในราคา80 บาทแล้วกันเนตรนารีวันนี้ดูต้นนี้ นี่ครับด่างเหลืองมาละกระจายเหลืองๆมาแล้วนะครับ80 บาทเนาะสำหรับเนตรนารีต่อไปเป็นลูกไม้ทุกท่าน ลูกไม้อันนี้ไม่มีชื่อนะแต่มันสวยนะครับเม็ดเยอะๆนี่เม็ดเยอะๆเห็นไหมเม็ดเยอะๆแล้วด่างแล้วอันนี้คือเหลืองมาเลย ลูกไม้ต้นนี้เอาไปในราคา60นะครับ60ต้นนี้ดูครับลูกไม้เม็ดเยอะๆแล้วก็ นี่มีความด่างเหลืองๆนะครับ60 บาทต้นนี้สวยลูกไม้ต้นเนี้ย เดี๋ยวผมลองหาดู ต้นรุ่นพี่ของเขาก่อนโอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับนี่ทุกท่าน นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับลูกไม้ต้นเมื่อกี้อ่ะเนี่ยจะเป็นแบบนี้เม็ดเยอะๆดูสิ เม็ดเยอะๆนะครับแล้วก็อันนี้ด่างฮาร์ปเลยดู เม็ดเยอะแล้วก็มีสีเหลืองเข้านะครับลูกไม้เนาะ นี่ต้นนี้ต้นนี้ นี่ให้ดูต้นนี้นี่60 บาทครับต่อไปต้นสุดท้ายของวันนี้ เทพสุธาโอ้โหเหลืองสวยมาเชียวเทพสุธาต้นนี้ขอ150 บาทสำหรับเทพสุธานะครับทุกท่านดูความสวย สวยแบบ เนาะเทพสุธานี่เป็นบอนที่แบบทรงใบสวยแล้วก็ ด่างสวยนะครับนี่เอาไป150 บาทเทพสุธาโอเควันนี้ก็12กระถางครบถ้วน <laughs> ไม่มีอะไรตกหล่นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะสนใจบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยวันนี้เบิดชัยลากันไปก่อนนะครับฝนก็จะตกอีกแล้วนะครับตกทั้งวันทั้งคืนนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ช่วงเฝ้าระวังนะครับเราก็ไม่ได้ประมาทหรอกถึงเราจะอยู่ที่สูงเราก็ไม่ได้ประมาทเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณมากนะครับก็ส่งกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ท่านที่ประสบอุทกภัยทุกที่ทุกอำเภอทุกจังหวัดด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ